วันนี้คุณยิมทำอะไรคะลูก
หั่นลูกชิ้นค่ะ
ฮะ
หั่นลูกชิ้น
เหรอฮะ
แล้วก็ทำอย่างนี้ด้วย
อืม กับอะไรฮะบรอกโคลีเหรอ ปอกบรอกโคลีกับหั่นลูกชิ้นใช่ไหม จะทำอะไรคะ จะเตรียมเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องให้พ่อทำอะไรคะ
ผัดมาม่าให้กิน
ผัดมาม่านะ โอเค
หนูเป็นคนเตรียม
เป็นเตรียมใช่ไหม อ่ะยิ้มหน่อยสิ โอเคเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูมาม่าผัดนะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้นะครับ โอเค
ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
นี่ครับ น้องยีกำลังจะทำ ผัดมาม่านะครับ ลวกมาลวกเส้นอยู่ ในระหว่างลวกเส้นก็จะผัดอยู่ นะครับ ยิ้มหวานอ่ะ มาดูกันว่าเมื่อเสร็จแล้วหน้าตาออกมาเป็นยังไง นี่ครับใส่ไข่สองลูก เออเชฟยิ้มเหรอ เออยิ้มหน่อย
โตไปอยากเป็นหมอไหม
อ่าเป็นหมอเหรอ
หมอหมอเต้นอ่ะ หมอที่ทำให้ไม่เต้นไปด้วย
งานเต้นเป็นงานอดิเรกใช่ไหมอ่า เออยิ้มหวานหน่อย เนี่ยครับใกล้จะเป็นละอ่าผัดอีกผัดอีก
แต่มันร้อน แล้วใครจะเป็นคน
อ่าบอกว่าอะไรบอกว่าอะไร นี่คือ นี่คือ
นี่คือผัดมาม่าที่หนู
นี่คือฝีมือของน้องยิมใช่ไหมอ่าอ่าโอเค นี่ครับ
พ่อหยิบ
ผัดมาม่าครับ
หยิบไปให้แม่
อันนี้
พ่อหยิบหยิบ
กับข้าวนะครับนี่ผัดมาม่า
หยิบไปให้แม่
โอเค
อีพ่อ